หนึ่งมีงานมงคลสมรสที่จะเกิดขึ้นนะคะเป็นความรักข้ามพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชาที่อาจจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศก็ได้นะคะก็คืองานแต่งงานระหว่างลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยกับสสจังหวัดเสียมราฐของกัมพูชาค่ะ นางสาวชยาภาวงศ์สวัสดิ์หรือเชอรี่เป็นลูกสาวคนสุดท้องของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีและนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ค่ะส่วนนายนำลินานหนุ่มวัย 32 ปีเป็นสสหนุ่มบุตรชายของเซียงนำนักการเมืองระดับแถวหน้าของพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP สมาชิกรัฐสภาจังหวัดเสียมราฐและยังเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของกัมพูชา ที่สำคัญเซียงนำเป็นคนสนิทของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณมีสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับทั้งสมเด็จฮุนเซนและเซียงนำเป็นอย่างดีและคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสายสัมพันธ์ทั้งการเมืองและครอบครัวก็จะยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น ในมุมหนึ่งนี้อาจจะเป็นความชื่นมื่นของหนุ่มสาวข้ามพรมแดนนะคะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือด้านธุรกิจระหว่างกลุ่มทุนใหญ่ตระกูลเซียงนำและตระกูลวงศ์สวัสดิ์อีกด้านหนึ่งทั้งสองฝ่ายก็ถือเป็นกลุ่มทุนใหญ่ในเส้นทางการเมืองค่ะ พิธีสมรสจะจัดทั้งที่กรุงเทพและที่โรงแรมโซฟิเทลประเทศกัมพูชาค่ะ